ที่ผมยืนอยู่นี้คือสระขวัญครับ เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ที่สุดในเมือง นอก สระน้ำเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้าง 150 ลึกประมาณ 4 เมตร ขอบดินสระสูงประมาณ 2 เมตร ในอดีตสระขวัญเป็น สระน้ำสำหรับคน เมืองนอกใช้ในการครัวเรือนก็อุปโภคบริโภคและก็ทางพุทธศาสนาครับ นี่ครับสระน้ำที่ถูกระบุว่า ใช้ในการอุปโภคบริโภคของคนในสมัยธราวดี ของเมืองศรีเทพสมัยก่อนนะครับ ไม่ได้มาถ่ายเล่นไร้สาระนะครับ ความเป็นมาก็ไม่รู้ สระน้ำนี้ขุดมา 1,200 กว่าปี ถึง 1,700 ปี โดย ไม่ได้ลอกมั้งครับ เท่าที่ดูไม่มีทำเสริมขึ้นมาคือทางน้ำเข้าน้ำออกเท่านั้น แต่สระน้ำไม่ได้ไร้สาระนะครับนี่คือสระขวัญเป็นสระน้ำโบราณที่ ใช้ในสมัยธราวดีคือรุ่นของเมืองอาณาจักรศรีเทพที่ชาวบ้านเขาใช้อุปโภคบริโภคเลย เป็นสระน้ำเก่าโบราณ อยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์เมืองศรีเทพชั้นนอกครับ ชมวัดป่าสระแก้วครับ ซึ่งเป็นวัด ที่อยู่ใน เขตอุทยานประวัติศาสตร์เมืองศรีเทพอยู่ใกล้กับปางฤาษีนะครับ เป็นวัดสร้างใหม่ ก็ทำศาลาเสาสวยครับ ข้างในก็จะมี หลวงพ่อทำใจนะครับ บอกว่า ให้คนมาทำบุญ นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำ ครับ ห้ามนำไข่ดิบมาแก้บนหลวงพ่อทำใจใช้เฉพาะไข่ต้มเท่านั้นนะครับ ก็บอกว่าใช้เฉพาะไข่ต้ม บูชาธูปเทียนดอกไม้สมเด็จพระเทพ เสด็จมา วางลูกนิมิตเป็นศิลาฤกษ์ครับ เป็นส่วนประกอบเฉยๆนะครับไม่ใช่วัดเก่าโบราณ วัดสร้างใหม่แต่อยู่ในเขตอุทยาน สถานที่ ในวัดร่มรื่นมากครับ ปลูกต้นไม้เป็นป่าเลย แต่ยุงเยอะมาก เดินอยู่ก็กัด ก็เป็นวัดป่าแห่งที่มีป่าอุดมสมบูรณ์ครับปลูกแต่ป่า ศาลาการประเรียนหลังใหญ่ ให้ดูบรรยากาศนะครับ วัดป่าสระแก้วครับ ตั้งอยู่อำเภอศรีเทพก็อยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์เมืองศรีเทพ แต่วัดป่านี้สร้างใหม่นะครับ เป็นวัดที่สร้างอยู่ใกล้กับพระปางฤาษีมรดกทางประวัติศาสตร์อีกแห่งของไทย ในเมืองศรีเทพครับ ประวัติศาสตร์เมืองศรีเทพ หมาเยอะเลยเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าข้างในนะครับ ก็ สถานที่แห่งนี้ เมื่อก่อนก็ เคยเป็นที่อยู่อาศัยของคน แน่ๆครับ เพราะว่า โบราณสถานที่ตั้งขนาดนี้ จุดศูนย์รวม ที่ยังหลงเหลือก็น่าจะเป็น วัด หรือสิ่งก่อสร้างทาง พระพุทธศาสนาเนี่ยครับ เพราะว่า อย่างอื่นอย่างบ้านคนสมัยก่อนนี้ทุกเทคโนโลยีการสร้างบ้านก็น่าจะ ใช้ไม้หลังคาใบตองหรือมุงหญ้า อันนั้นน่าจะสูญหายไป มันก็ไม่ใหญ่นะครับเพราะว่า แต่มันก็เป็น อาณาเขต บริเวณของ โบราณ ประวัติศาสตร์นะ หินทุกก้อน มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะ ก็ สถานที่แห่งนี้ก็น่าจะ มีการหรือ เสียชีวิตมาแล้วหลายรุ่นกว่าจะถึงรุ่นเรา นะครับ ลูกหลานบรรพชน คนรุ่นหลังก็ได้แต่ดูแล้วก็เดาเพราะว่าไม่มีใครเกิดทัน สันนิษฐานกันไปอย่างโน้นอย่างนี้ นักโบราณคดีหรือนักประวัติศาสตร์เขาก็คงจะรู้กว่าเราเยอะแต่เขาก็เกิดไม่ทันเหมือนกันแหละครับ ก็ดูตามจารึกที่เขาเขียนไว้ พื้นที่ใกล้ๆอุทยานประวัติศาสตร์เมืองศรีเทพเนี่ย เขายังบอกว่ามีอีก2ที่นะครับยังไม่ได้ขุดค้นมันเป็นลักษณะเนิน เขาก็สันนิษฐานว่าจะเป็นแบบเขาข้างนอกเขาข้างในนั่นนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะมีกระรอกธรรมชาติ กระรอกอันนี้เป็นเขตวัดนะครับเขตวัดป่าสระแก้ว ขึ้นมาใหม่ ผมว่าจะมาอ่านในนี่ <laughs> ไปหมดแล้วครับ <laughs> ไม่มีอะไรให้อ่าน มีนักท่องเที่ยวสองคนเดินต้องแดงต้องแดงเลย แต่ถ้ามาคนเดียวก็ไม่กลัวครับเพราะว่ามีคนกวาดทำความสะอาดอยู่นู่น ตอนนั้นมาใกล้ค่ำแล้วมีอยู่คนเดียวแค่ผม <laughs> กลัวๆอยู่ อันนี้เป็นอาณาเขต ของ โบราณสถานที่สวนเรียกว่า อะไรนะ ฤาษี <laughs> ปราสาท เนี่ย ก็ให้ดูบริวารร่มรื่นดีก่อนถ้าก่อนคืนก็คงน่ากลัวเหมือนกันนะครับแต่คนที่อยู่แถวนี้เขาก็คงชินแล้ว เราก็กลัวไปเอง โบราณสถานปางฤาษีชื่อเขา สำหรับ คลิปนี้ก็คงจะเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยว ดูต่อไปใน คลิปหน้าว่าที่ไหนในศรีเทพ